Google นั่นเองนะครับมาดูนะครับ ดูที่สวิงหรือแนวรับในอดีตนะครับ ทั้งหมดเลยนะครับ กราฟวิ่งขึ้นมาทำไหล่ซ้ายทำหัว แล้วทำไหล่ขวา ซึ่งการทำไหล่ขวาเกิดจากสวิง higher low นี้ส่งกราฟขึ้นไป BOS equal high ได้นะครับ กลายเป็นไหล่ขวาแล้วดันราคาขึ้น ในการวัดสวิงนะครับ ต่อไปเราจะวัดสวิงนี้ครับ ตรงนี้นะครับ วัด เพราะเป็นสวิงที่ตัดสินใจเข้าซื้อของนักลงทุนเป็นส่วนมากนะครับ ซึ่ง Fibo ก็จะตรงกับ 61.8 ตรงนี้นะครับ ซึ่งไม่ผ่านเป็น 78.6 นะครับ เมื่อราคาไม่พอใจนะ นักลงทุนไม่พอใจราคาถูกตรงนี้มันก็ต้องมาต่ำกว่านี้นั่นเองนะครับนี่คือพอใจแล้วนะครับ ถือว่าโอเคก็ดันราคาขึ้นนั่นเองนะครับ คราวนี้เราจะมาดูกลุ่มนี้ว่าเราจะเข้าซื้อได้อย่างไรนะครับ เมื่อกราฟมันมีลักษณะอย่างนี้ คือง่ายๆเลยก็คือเรารอนะเราต้องรอ เช่น ส่วนมากคนเขารู้อยู่แล้วว่าEMA เส้น 200เมื่อมาถึงต้องเข้าซื้อนะ ครับ แต่มันไม่เป็นไปตามแผนแบบ 100%นะ เราต้องลดความเสี่ยงด้วยการแบ่งไม้เพื่อเข้าซื้อ เรารู้แหละว่ากลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่เราจะต้อง buy ขึ้นไปนะครับ ดังนั้นเราจะรอให้เกิดเป็นตัว W หรือเป็น Double Bottom นะ Double Bottom แล้วขา 1 แล้วก็ขา 2 ประมาณนี้นะครับ หรือเกิดเป็น QM Sell ก็คือไหล่ซ้าย รอให้เขาทดสอบแนวต้านแล้วทะลุขึ้นไปได้นะครับ ไม่ใช่ว่าทะลุขึ้นไปได้แล้วเราซื้อนะ แต่ก็มันก็ไม่เสียละนะ ถ้าเราซื้อเราต้องมีแผนก็คือแบ่งไม้เข้าจุดนี้ด้วย การตกรถอาจจะย่อหน่อยเดียวอะไรประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าทำตาม pattern จริงๆนะฮะตาม QM buy นะ ต้องทำไหล่ซ้ายหัวและไหล่ขวา จุดนี้แหละที่เราจะเข้าซื้อประมาณนี้นะ จุดนี้เลยนะครับนะก็ตามแผนของหุ้น Google นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราไปดู time frame week กัน Time frame week จะเป็นแบบนี้นะฮะจุดที่เราเข้าซื้อคือจุดที่สามารถทะลุ equal high ได้ high นี้กับ high นี้มาเขาทำเป็น equal high และสวิงนะ higher low เนี่ยสามารถ break out ขึ้นไปได้นะครับ เราก็เลยใช้จุดนี้เป็นแนวรับนะครับ หรือ demand zone นั่นเองนะครับ แล้วเราก็วัด Fibo ว่าโอเค 78.6 เขามาถึงแล้วเขาเด้งขึ้นแล้วนะเขาเด้งขึ้นไปเนี่ยเราก็ไปดู pattern ใน time frame เล็กที่มันเล็กลงว่าโอเคนะ ถ้าเขาจะขึ้นได้จริงๆ เขาต้อง break lower high ให้ได้นะครับ เพราะ lower high นี้สามารถกดกราฟลง กดกราฟลงให้เป็นแบบนี้นะเป็นแบบนี้ เขาจะกดลงนะ เนี่ยเขาต้องการกดลงแบบนี้นะไปเรื่อยๆนะตามก็คือมีแรงขายมากกว่าแรงซื้อนั่นเองนะการกลับตัว หรือ breakout lower high นี้ได้ หมายถึงแรงซื้อ เริ่มจะมากกว่าแรงขายแล้วนั่นเองนะครับ โอเคก็จบประมาณนี้สวัสดีครับ